เต็มเป้กันฮะนี่ฮะ อันนี้คือถั่วเหลืองที่ผมแช่น้ำไว้ประมาณ2วันละ ทีแรกเมื่อเช้าฟองจะเยอะนะอันนี้คือช้อนฟองบางส่วนทิ้งไปบ้างละนะครับก็เดี๋ยวเราจะเอาเนี่ยมาล้างน้ำให้สะอาดนะแล้วก็ ต้มน้ำไปรอบหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำต้มเต็มเป้กันต่อไปขั้นแรกเอาไปล้างก่อนนะ ล้างน้ำนะครับจนน้ำมันใสนะครับเดี๋ยวอันไหนที่เป็นแบบกากๆเปลือกๆที่มันใช้ไม่ได้ผมก็โยนทิ้งไปนะ จังหวะนี้เราก็เลือกถั่วที่มันใช้ไม่ได้ทิ้งไปก้อนหินหรือว่าอย่างอื่นที่มันไม่ใช่เม็ดถั่วเนี่ยก็โยนทิ้งไปนะครับบางทีมันก็ปนๆมานะ นะฮะล้างได้เลย ถั่วบางเม็ดมันจะอาจจะแบบมีแมลงกัดบ้างอะไรเงี้ยเราก็เลือกทิ้งไปได้ ถั่วอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะผมจะต้มรอบแรกก่อนให้เขาเดือดนิดนึง แล้วก็เดี๋ยวจะ ช้อนฟองแล้วก็ กรองน้ำที่มันรอบแรกเนี่ยมันจะแบบมีกลิ่นหมักนะกรองออกไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวต้มรอบที่2เมื่อเดือดแล้วจับเวลา30นาทีนะครับ ต้มรอบแรกก่อน ระหว่างต้มเนี่ยมันก็จะมีฟองขึ้นมาอย่างเงี้ยเนาะเราสามารถที่จะช้อนฟองออกได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยผมได้ช้อนพวกถั่วที่มันเม็ด ไม่สวยเนี่ยบางทีเม็ดมันก็เสียเนี่ยเพราะว่าแมลงกัดเนี่ยออกไปบ้าง <coughs> ออกไปบ้างแล้วบางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะรอให้ช้อนฟองเสร็จให้เขาเดือดแล้วผมจะเปลี่ยนน้ำแล้วต้มอีกทีหนึ่งครับ รอบเนี่ยมันไม่ใช่วิธีการมาตรฐานที่เขาสอนกันทำเต็มเป้เนาะแต่ว่าเป็นวิธีที่ผมเลือกใช้เองเพราะว่าผมไม่ค่อยชอบกลิ่น ของการหมักถั่วเหลืองนะครับ คือมันเหม็นหมักเนี่ย ไม่ค่อยชอบการที่ผมต้มสองน้ำเนี่ยมันก็ทำให้ ลดกลิ่นตรงนี้ลงไปได้อย่างเยอะมากเพราะนั้นเต็มเป้พอเสร็จแล้วมันจะเหลือแค่กลิ่นของเห็ด เผือกและถั่วนะครับไม่เหลือกลิ่นหมักเลยนะ ใกล้ได้แล้วนะครับฟองเยอะแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะช้อนฟองออกก่อน ใกล้ๆเดือดแล้วฟองจะขึ้นออกมาเยอะเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะช้อนออก เดี๋ยวผมจะไป เปลี่ยนน้ำสักทีหนึ่งก่อนนะครับ เพราะอย่างที่บอกคือ ผมไม่ชอบกลิ่นหมักนะ การเปลี่ยนน้ำลดกลิ่นหมักได้เยอะมากนะครับ ผมเปลี่ยนน้ำแล้วเนาะแล้วก็ผมก็ใส่น้ำดื่มเนาะแล้วก็ต้ม ทีนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าน้ำมันใสมากเลยนะครับใสกว่าเมื่อกี้เยอะเลยนะเดี๋ยวเราต้มให้เดือดแล้วจับเวลา30นาทีครับ เนี่ยจะเห็นว่าใช้เวลาไม่นานนะอันนี้ใกล้เดือดแล้วแล้วก็ฟองน้อยลงไปเยอะมากๆเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมก็จะช้อนฟองที่เหลือออกรอเขาเดือดปุ๊บผมจะลดไฟลงนะแล้วก็ต้มต่ออีก30นาทีครับ เวลาที่เราลดไฟเนี่ย เราลดไฟแค่ให้เขาแบบพอเดือดปุดๆตลอดเวลานะ30นาที หลังจากนั้นเราก็จะเอาขึ้นแล้วก็ขั้นต่อไปได้เลย รอบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมใช้หัวเชื้อเต็มเป้นะครับ หรือว่าเรียกว่ากล้าเชื้อนะ ตัวนี้ นะตัวนี้คือชั่งมาแล้ว 30 กรัมนะ ถ้าเกิดว่าสั่งซื้อจากที่ร้านใน Shopee เนี่ย ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เวลาที่ได้รับของมาทุกๆครั้งอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นอะไรเนาะ ให้เราดูแล <coughs> ตัวเองด้วยนะ อย่าลืมล้างมือบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ เพราะว่า เราไม่รู้เลยว่าสินค้าที่ผ่านขนส่งเนี่ยผ่านมากี่มือนะ แล้วก็เวลาที่ เป็นปัญหาเรื่องโควิดเนี่ยขนส่งจะโดนก่อนตลอดเลยนะครับนะ ก็อันนี้ผมแพ็คมา2ชั้นนะครับ แล้วก็ชั้นนอกก็ซีลมาอย่างดี เดี๋ยวผมจะใส่ทั้งหมดนี้เลยนะ 30 กรัม เพราะว่าวันนี้ทำถั่ว 2 กิโลนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย เราจะใช้ปริมาณของกล้าเชื้อเนี่ยอยู่ที่ 1 ถึง 1.5% นะครับ เดี๋ยววันนี้ใช้สัก 1.5% เลย เพราะว่าใช้ทั้งซองเลยจะได้ไม่ต้องตวงนะ เดี๋ยวรอที่ต้มเดือดแล้วเราก็จะ เป่าให้แห้งแล้วก็ใส่กล้าเชื้อ เดี๋ยวค่อยๆดูไปตามสเต็ปครับ เห็นว่าเดือดแล้วนะครับ ก็เดือดแบบปุดๆเลยนะ เดี๋ยวผมก็จะลดไฟลงนิดนึงนะครับ แต่ว่ายังคงต้องให้เขาเดือดในลักษณะนี้ ปุดๆนี่แหละ เพียงแต่ว่าไม่จำเป็นต้องแบบว่าปุดๆเยอะนะ ก็เป็นการประหยัดแก๊สไป เพราะเราจะต้มต่ออีก 30 นาทีครับ หวัดดีสิริ นับถอยหลัง 30 นาที ให้มันเดือดปุดๆเนี่ยนะครับ เป็นเวลา 30 นาทีเนี่ย นอกจากทำให้ถั่วสุกแล้วเนาะ ยังเป็นการฆ่าเชื้อด้วยนะครับนะ ต้มที่ 100 องศา 30 นาที เชื้อทั้งหมดมันก็ตายเกือบทั้งหมดละ แล้วเดี๋ยวพอเราใส่กล้าเชื้อที่เป็น Rhizopus microsporus อะเชื้อราสีขาวของเราอะนะครับ มันก็จะไม่ต้องไปแข่ง ไม่ต้องไปแข่งแย่งกับเชื้อตัวอื่นเนาะ แล้วพอเชื้อราสีขาวเดินเต็มในถั่วเหลืองของเราเนี่ย เราก็จะได้เต็มเป้ที่หอมอร่อยแล้วก็น่ากินนะ อ้อ เรื่อง Rhizopus microsporus เนี่ย เชื้อราสีขาวเนี่ย จริงๆแล้วมันเป็นราสีดำนะ แต่ว่ามันมีเส้นใยเป็นสีขาว เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหมักเต็มเป้ได้ที่แล้วเนี่ย เราจะได้ถั่วที่เป็นแผ่นเนาะ แล้วก็แข็งเพราะว่ามีเส้นใยเชื้อราเดินเข้าไป เป็นสีขาวก่อนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเลยจุดที่หมักแล้วเนี่ย โดยเฉพาะตรงบริเวณที่มีการเจาะรู หรือว่าเราไม่ได้จัดระเบียบถั่วแล้วมันมีช่องอากาศอยู่เยอะๆนะครับ ไอช่องอากาศพวกนั้นอ่ะ มันจะโตเร็วกว่าที่อื่นครับ จะเป็นจุดสีดำโผล่ขึ้นมา อันนั้นไม่ใช่ราดำนะ อันนั้นก็คือราของเราเนี่ยแหละ ราเต็มเป้เนี่ยแหละ กินได้ด้วยนะฮะ เพียงแต่ว่ามันโตเกินขนาดไปนิดนึง มันก็จึงออกสปอร์เป็นสีดำเท่านั้นเองนะครับ เพราะนั้นหลายๆคนน่ะคือมีความกังวลว่าแบบ พอหมักไปแล้วมัน มันกลายเป็นสีดำกินได้ไหมอะไรเงี้ย จริงๆคือกินได้นะ มันก็คือราตัวเดียวกันแหละ แต่ว่ามันโตเกินขึ้นไปนิดนึง มันก็เลยเป็นสปอร์เป็นสีดำครับ ไม่มีปัญหานะครับ ก็กินได้ปกติ หรือถ้าเราจะไม่กินเราก็เฉือนออกได้ ถ้าเราทำอย่างถูกต้องถูกวิธีเนี่ย เส้นใยสีขาวมันจะเดินเต็มนะ มันก็จะรับประทานได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบไม่ถูกวิธีต้มไม่ถูก ไม่ได้เป่าลมหรือว่าใส่เชื้อไม่เพียงพอ หรือว่ามันมีเชื้ออื่นปนเปื้อนนะครับ มันจะเป็นราสีอื่นขึ้นมาฮะ คือราสีขาวจะเดินไม่ได้ครับ เพราะว่าพวกเชื้อราเนี่ย เวลาเดินเนี่ย เขาจะแบบ กินกันเองอ่ะ ขัดแย้งกันเองนะครับ เพราะนั้นถ้าเชื้อราของเราสีขาวเดินเต็มแผ่นกินได้แน่นอนครับผมครับ ตอนนี้ก็ ครบครึ่งชั่วโมงแล้วนะ เดี๋ยวผมก็ปิดแก๊ส แล้วก็เอาลงยกลงได้ ไปยกก่อน ปึ๊บ มันจะร้อนนะ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง นิดนึง อึ๊บ เสร็จแล้วเราจะเทร้อนๆเนี่ยแหละครับ เทลงไปเลย ร้อนมาก ต้องหลบไอนิดนึง แบ่งใส่2ที่นะ เดี๋ยวผมจะใส่นี้แล้วก็ใส่อันเล็กด้วย เรียบร้อยแล้วเราเอาพัดลมเนี่ยนะครับ เป่าแรงๆเลยครับ เป่าแรงๆแล้วก็ คนนะ อย่างเงี้ย ให้เขาเย็นเร็วๆนะครับ ขณะที่ยังร้อนนะครับ เยอะไปหน่อยเดี๋ยวผมแบ่งมาอันเล็กนิดนึง นะฮะ จังหวะที่คนเนี่ยเราจะเห็นถั่วบางทีเม็ดมัน สีดำๆหรือว่ามันมีหินอะไรเงี้ยเราก็หยิบออกเลยนะ ครับ เทมเป้เราจะได้คุณภาพดีนะ คนแล้วก็หมุนๆไปเรื่อยๆเนี่ยเอาลมพัดจะได้เย็นเร็วๆนะครับ นี่คือเคล็ดลับเลยนะ เห็นไอไหมเห็นไอไหมคือเราต้องรีบทำให้เขาเย็นเร็วๆนะครับ โดยการเอาพัดลมเป่าลักษณะอย่างเงี้ยนะครับ ถั่วจะไม่แฉะนะ ไม่งั้นถ้าไม่ทำอย่างเงี้ย เวลาหมักเป็นเต็มเป้แล้วอ่ะไอน้ำจะขึ้นเยอะแล้วถั่วก็จะแฉะ คุณภาพมันจะไม่ค่อยดีนะครับ หลังจากที่ถั่วแห้งแล้วนะ เนี่ยเย็นละแห้งละ ก็เดี๋ยวผมจะเทกล้าเชื้อลงไปละ ก็กล้าเชื้อแค่นี้ ใส่อยู่ในถุง2ชั้นนะครับ เราตัดชั้นนอกแล้วก็ ตัดชั้นในแล้วเดี๋ยวจะเททั้งหมดเลย เพราะว่าอันนี้คือ30กรัมนะ ตวงมาละ เทหมดเลย นะครับ เป็นแบบนี้นะ จริงๆนี้ถั่วยังไม่หมดนะมันยังมีอยู่ อีก3กระปุกอยู่ตรงนู้นนะ เราเดี๋ยวผมคนอันนี้ก่อนให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้นะแต่อันนี้เราค่อยๆคลุกก่อน ค่อยๆคลุกให้เข้ากันนะครับ คือเนื่องจากเราทำแบบโฮมเมดนะเราทำไม่เยอะเนี่ย แค่2กิโลเองอะ่ะ เพราะนั้นเราคัดได้นะเราเลือกได้ คือบางทีในถั่วเนี่ยมันมีหินด้วยนะต้องดูให้ดีนะครับเวลาถ้าไปทำอ่ะ แล้วก็ถั่วบางทีเม็ดมันมีเม็ดที่มันไม่สวยแมงกินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็คัดออกเนาะเวลาทำเต็มเป้แล้วจะได้โอเคเนาะแล้วก็ไม่มีการปนเปื้อนของเชื้ออื่นนะครับ อย่างนี้นะ เห็นว่าพอคลุกแล้วจะเป็นอย่างนี้อันนี้ยังไม่คลุกนะครับ ถั่วเวลาแห้งได้ที่มันจะมันๆนิดนึงนะดูที่ผิวอะสังเกตที่ผิวนะครับ เรากันได้ที่แล้วเนี่ยขั้นตอนสุดท้ายเราก็ใส่ถุงเนาะของผมอ่ะ จะใช้ถุงอยู่ที่200ถึง220 กรัมนะครับนะก็ใส่ถุงแล้วก็เสร็จเรียบร้อยบ่มได้เลยครับ2วัน 2 วันตามขั้นตอนครับผม เท่านี้ฮะนี่คือขั้นตอนวิธีการทำเต็มเป้ทั้งหมดครับที่ ทำให้ดูเนาะก็ สนใจไปทำตามได้ครับไปนะครับ